นี่ก็คือหลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ พอดีมือสั่น ก็นี่ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่ข้างนอก นี่นะครับ นี่ก็ไม่ค่อยจะสะอาดเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครอยากได้สะอาดกว่านี้ก็ขัดให้เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ อันนี้ขัดแค่แป๊บเดียวก็ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ <laughs> ก็ถ้าใครถูกใจก็กดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะพยายามทำคลิปลงให้ได้สัปดาห์ละคลิปนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับ